อกไว้เมื่อเช้าว่าเออจะไลฟ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะ ไม่มีอะไรจะให้ครับ ตอนแรกจะขับไปด้วยไลฟ์ไปด้วย แต่ว่าผมก็จะไม่ได้อ่านแชทเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะ จะขับรถไปด้วยแล้วกัน <laughs> แล้วขับรถไปด้วยหลังจากไลฟ์ไปสักพักหนึ่งครับ จะได้เห็นแบบว่าผมขับรถนะ แต่ว่าผมจะไม่ตอบแชทนะเพราะตั้งใจมอง ทางด้วยนะครับ เอามาคาดเข็มขัด เธอมาไวไป ก็บอกแล้วไงว่าจะมาเมื่อไหร่ก็จะมา มาแบบไม่แจ้งเตือนด้วยเป็นไง เอาเรื่องอะ ว่าแล้วว่าต้องมาตอนกลับบ้าน โอ้คุณเป็นคนทายถูกนะครับผม มันจะอันตรายหรือเปล่า ก็ดีไงใช้เวลาคุยกับตรงนี้ให้มันเต็มที่นะครับ ปีใหม่ไปไหนพี่ไหนไม่ได้ไปไหนครับ อยู่บ้าน เมื่อกี้ไปทำคอนเทนต์มา เป็นคอนเทนต์ที่แบบ เป็นของคอนเทนต์ให้ของขวัญปีใหม่ของแฟนๆนั่นแหละ ของ Star Hunter Entertainment ครับ อืม เออเออเออโอ้ยน่ากลัวจังเลย Can you speak hi to Vietnam? Hi เวียดนาม จำสวัสดีไม่ได้ แต่งตัวไง แต่งตัวเป็นคอสเพย์ก็เลยแบบทาปากนิดนึง แฟนๆจากประเทศจีนไม่เข้าใจคำศัพท์ แต่พวกเขา <laughs> เชี่ย อืม พูดภาษาจีนซะหน่อย อืม 我想你你想我吗 <laughs> หิวไหมเหรอ ก็หิวอยู่ คุณต้าคิดถึงผมอะครับ คิดถึงผมก็ซีซั่นหน้าก็แบบว่า ขอแบบว่า เอ่อ เส้นเรื่องคิมคอปแบบอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงแบบสะใจมันๆเลยนะคุณตานะเรื่องซีซั่นหน้า ขอแบบ มีมือที่สามด้วย เอาแบบแจ่มๆ มือที่สามมาเป็นแบบ นางงามจักรวาล มาจีบน้องมาร์ค <laughs> อืม โอ้ I miss you นะ I miss you แบบ ทุกประเทศเลย <laughs> คุณตาบอกได้เลยวะ อ่า ตัด อี พี สิบสองแล้วนะครับ โอ้โห อี พี พีคด้วย ไม่อยากให้มันขาดตอนเลยเนาะ อยากให้มันฉายไปเรื่อยๆ อยากเริ่มถ่ายซีซั่นสองแล้วเนี่ย ช่วงนี้กำลังแบบ เล่นกล้าม เล่นอะไรหน้ากำลังเรียวเลย เดี๋ยวถ้ากลัวจะเริ่มถ่ายซีซั่นสองเมื่อไหร่กูต้าต้องรีบบอกผมนะ ผมจะได้ออกกำลังกายเยอะๆหน่อย ซีซั่นสองมาแบบบึกบึนหน่อยดีกว่า Spanish หรอ Spanish แบบว่าไอค้านมากเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบค้านที่ไม่สามารถนะ ขี้ค้าน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่เป็นไลฟ์ไอจีในรอบปีหนึ่งของผมปะ ผมไม่ได้ไลฟ์ไอจีมาประมาณปีหนึ่งแล้วมั้งนะ เกิดวันที่สามสิบนะครับ ก็มีความสุขมากๆนะขอให้เป็น วันเกิดท้ายปีที่สุดแล้ว ขอให้ มีเรื่องดีๆในปีใหม่นะ ก็อวยพรทุกคนเลยแล้วกัน ไหนๆก็อวยพรแล้วนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยว่า ขอให้แบบมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา เจริญเจริญทุกคน ขอให้ไม่ติดโควิด แล้วก็เศรษฐกิจดีๆ ใครที่ยังเรียนอยู่ก็ขอให้เอ่อ สอบได้ อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เอ่อ ไม่ต้องโดนครูด่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม เออ ไอจีมันการไลฟ์ไอจีทำไมคิมถึงไม่ชอบคิมถึงเป็นชอบไลฟ์ใน Twitch มากกว่าหรือป่ะเพราะว่าข้อความมัน delay พอข้อความมัน delay อ่ะมันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง มันตอบกันช้าอย่างเงี้ยคิมหมูคิมพูดไปประมาณสองสามนาทีแล้วเงี้ยคุณเพิ่งมาสาธุกันนะเห็นไหม คิมพูดไปตั้งนานแล้ว มันก็แบบ นาน Love from Mexico โอ้ thank you อยากไปยุโรปอยากไป โซนแบบทางนู้นบ้างจังเลยไม่รู้ว่าจะแบบดังพอจะมีคนจ้างไปจัดแฟนมีตทางนู้นหรือเปล่านะ อืม ขอพรให้ไปหาพี่คิมนะ ต้องขอพรอย่างนี้คุณเรนโบว์ ทุกๆคนอยาก success แบบนี้ ขอพรให้ ไปหาคิมมอนในงานที่ได้มีรวมพลแล้วก็ งานที่ แป๊บนึงนะผมจะจามว่ะ ผมจะจาม น้ำตามาแล้ว ฮัดฮัด ฮัด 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 ไม่จาม เออแต่จะจาม อืม ถ้าเธอยังไม่มีใคร เห็นมีคนบอกว่าอยากฟังผมร้องเพลงเป็นอดีตใช่ไหม ที่ร้องเมื่อปีใหม่ปีที่แล้วอะ งานที่ เกตเวย์เอกมัย ผมก็อยากร้องนะ หาเวทีที่มันโซโล่ไม่ได้ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นงานสามคนไง คนอื่นร้องกันไม่ได้เพลงเนี้ย เธอเราเปิดสองเครื่องมันยังขึ้นไม่พร้อมกันเลย ดีเลย์จริงใช่ อืม ไม่เป็นไรหรอกเอา feel ถือว่ามานั่งมองหน้ากันในยามเย็นอะเนาะ อยู่กับใครเหรอครับ อยู่คนเดียวเลยฮะ เรียกคอปมาไลฟ์ไลฟ์อยู่ในออฟฟิศ เอ้ยคอปอยู่ในออฟฟิศครับ ปล่อยน้องมันไปมั่งอะสงสารน้องวันนี้น้องแต่งหญิงอะไม่รู้ใครรู้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูบางคนบางคนถามว่าคอปยอมแต่งได้ไง ไปดูในคลิปเต็มนะครับว่าคอปยอมแต่งได้ไง เดี๋ยวเขาคงตัดปล่อยช่วงปีใหม่ อยากเล่นกล้ามให้ตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับความหน้าบวมอะผมแม่งไม่ยอมหน้าบวมเว้ย ผมก็เลยแบบไม่ยอมเล่นกล้ามแบบให้มันใหญ่มากแบบ คือเล่นกล้ามมันมาเล่นได้ แต่ถ้ากินมันต้องกินโปรตีนต้องกินนู่นกินนี่เยอะไง พอกินนู่นกินนี่เยอะปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็คือหน้ามันก็จะบวม กินข้าววันละห้ามื้ออย่างเงี้ย <laughs> น้องแต่งหญิงพี่หลงไหม อยากดูเจนวายแล้วโอ้ยวันนี้วันอะไรแล้ววะ วันอะไรนะวันจันทร์เหรอ ใช่ไหม วันจันทร์วันนี้วันจันทร์แล้ว Do you love copter? อ่า ยังไงดีนะ อย่างนี้ดีกว่า อ่าคิมมอนที่ดูคิมมอนอยู่บนเกาะที่ชื่อคิมมอน แล้วก็อยู่บนโลก อยู่ทวีปที่ชื่อคิมมอนก็ที่อยู่บนโลกที่ชื่อคิมมอนยังไงล่ะ <laughs> คิมมอนที่ดูคิมมอนอยู่ และคิมมอนที่นั่งดูคิมมอนที่อยู่บนเกาะของคิมมอน นี่อยู่บนเกาะคิมมอนแล้วก็อยู่บนทวีปของคิมมอน และที่อยู่บนโลกของคิมมอนยังไงกันแล้ว คิมมอนที่นั่งดูคิมมอนอยู่ อยู่บนที่ที่หนึ่งที่คิมมอนนั่งดูอยู่ มันก็คือเกาะของคิมมอนที่เป็นภูเขาคิมมอนที่อยู่บนทวีปของคิมมอนแล้วก็อยู่บนโลกของคิมมอนยังไงกันแล้ว พอ พักก่อน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ย อืมคิมมอน <laughs> จริงๆก็มีมีมีแฟนคลับทำมาให้หลายอันเลยนะนี่ก็คิมมอนคิมมอนอันนี้ก็ คิมมอน is mine ใช่ปะ คิมมอนเป็นของฉันอันนี้ต้องทุกคนต้องเล่นอันเนี้ยไม่ใช่ผม อันนี้ดูเหนื่อยนะใช่ ว่ะ นี่ยังไงมั่ง อันนี้เป็นไงมั่งมืดอันนี้มืด โอ้ อะไรวะ งาน filter dark dark ผมแบบ ไม่ผมไม่เหมือนคนบ้าจริงพอก่อนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน นี่ อันนี้อะไรอ่ะค้างมาเลยอุ้ย We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year อ่ามีหิมะเกาะด้วย เหมือนคนเหงาเลยให้ตายเถอะ ถ้าเรารวย เราจะซื้อเธอ มาอยู่กับเรา เหมือนคนบ้าอันนี้น่าอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวนะครับ เอามาเลย ผมเล่นหนังผีได้เหมือนกันเนี่ย อืม ผมม่วง หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ปีหน้าเธอเปลี่ยนสีผมผมม่วงผมน้ำเงิน ผมส้มเหรอ ผมส้มผมส้ม ผมม่วง
ยังไม่กลับเหรอ
ยังละ
พี่คิมงั้นมาถ่ายอวยพรปีใหม่ให้แคน
แป๊บนึงไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
อ้าว
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอวยพรปีใหม่อยู่
โอมาอวยพรนี่ด้วย
ของขวัญวันเกิดให้บูมาแล้วนะปิดไปก่อนปิดไปก่อน มีแขกรับเชิญครับผมตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมโดนถ่ายอวยพรปีใหม่แล้ว ว่าไหน
หนูห้าร้อยพี่สนใจไหมคะ
ฮะ
ห้าร้อยพี่สนใจไหมคะ
ห้าร้อยเหรอมีแถมแถมโบด้วย
แปดร้อยก็ได้
เดี๋ยวมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ
พันห้าก็ได้ค่ะพี่
พันห้าเหรอพันห้าขึ้นรถมาเลย
ไลฟ์เสร็จโทรมาด้วย
ผมไม่โทรหรอกผมจะหนีกลับบ้านผมไม่ทำงานอะไรทั้งนั้นแล้วผมม่วง อันนี้อะไรอ่ะอืม อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรวะ โอ้ยคิมมอนเต็มหมดเลย เน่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  เน่ เน่เน่ เน่ เน่เน่เน่ เน่ เน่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  เน่ เน่เน่เน่ พัก อ๋อนี่อะไรคอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ เดี๋ยวเคยใส่บ่อยแล้วไอติมเป็นไงบ้างวะ อืมเป็นฟิลเตอร์แบบบ้องแบวอันเนี้ย ปากแดง อ๋อโยกหน้าไปโยกหน้ามา อ๋อนี่นี่กลับก่อนกลับไป กินขนมไหมไม่กิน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  อ่าโอเค ผมว่าผมไร้สาระมากเกินไปละ คุยกันไม่ได้คุยเดี๋ยวผมไปทำงานต่อก่อนนะครับผมอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมสิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้วล่ะนะครับวัน <laughs> เดี๋ยวต้องไปจู่ๆก็โดนตามไปทำงานนะครับ ก็ ก็ ถือว่าเดี๋ยวจะหาโอกาสมาอีกละกันเออก็ เออ ไว้พออีกครั้งกันนะครับมีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะขอให้ทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year มากๆเลยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ ขอให้ มีโอกาสมาเจอกันนะ แล้วก็ขอให้ ทุกคน คิดอะไรไว้อวยพรอะไรไว้บนอะไรไว้ก็ขอให้ success นะ แล้วก็ ใครที่ดูอยู่ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะ Gen Y ก็ใกล้จบแล้ว ไม่รู้ว่าจบแล้วจะมีงานอะไรอีกไหม ก็ฝากติดตามกันช่วยสนับสนุนกันนะ ถ้าเกิดว่าแบบว่า เออเราแบบ success สำเร็จสำเร็จอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่เขาก็จะเดี๋ยวจ้างงานเราอีกแหละนะครับ จะได้เจอกันบ่อยๆไงก็ช่วยสนับสนุนคิมด้วยเราจะได้เจอกันในครั้งโอกาสหนึ่งนะครับส่วนแฟนๆต่างประเทศนะ ไปแปลเอาเองนะ ก็ หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันในสักวันหนึ่งนะครับ คิดถึงนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ